รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์ วันนี้ ช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์
เดือนห้า หน้าแล้ง ลมแรงพัดโช มาม่วง
คือจำปาอาจจะลืมต้นนะแต่พี่ฝนครูเบิร์ตไม่ลืมทีมวัดมโนรมแน่นอน
เดือนห้าหน้าร้อน วอนหัวใจเจียนบ้า
ดอกจำปาดอกนี้แหมหอมเหลือเกินเป็นกำลังใจให้นะคะ
มาลุ้นกันครับว่าจะมีโรงเรียนใดสามารถทำให้บัลลังก์มีการเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ และช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ ร่วมค้นหาโรงเรียนแรกเข้าสู่รอบชิงแชมป์ประจำฤดูฝน
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำ
น้องท็อปก็คือน้องท็อป การร้องไม่พลาดเลย และร้องได้ดีมาก เสียงเพราะก็คือเพราะลูกคอจัดจ้านก็ยังจัดจ้าน
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
น้องแคทมาเต็มเลยพลังดีออกเสียง แจ่มเลยพลังมาเต็มๆแบบลูกทุ่ง
และโรงเรียนแรกที่ผ่านเข้าชิงแชมป์ฤดูฝน ได้แก่
ชิงช้าสวรรค์มาแล้วจ้ากับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ และเป็นที่แน่นอนล่ะครับว่าตอนนี้เรายังคงอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันเทอมที่ 4 ซึ่งเพลงที่ใช้ในเทอมที่ 4 นี้อยู่ในรูปแบบโจทย์เพลงลูกทุ่ง 3 ฤดู และผู้ที่ให้เกียรติมามอบถ้วยรางวัลให้กับแชมป์ประจำเทอมที่ 4 นี้ได้แก่ครูจิตรกรบัวเนียมนักประพันธ์เพลงและนักเรียบเรียงเสียงประสานอดีตนายกสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย 2 สมัยพร้อมเงินรางวัลอีกมูลค่า 50,000 บาท เราได้ทำการแข่งขันผ่านไปแล้ว 9 โรงเรียนครับและตอนนี้เราก็ได้ 2 โรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดนั่งบัลลังก์กันอยู่ นำโด่งมาได้อันดับ 1 ครับ
ถึงฝนจะตก
โรงเรียนเทศบาล 1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองทำคะแนนไว้ได้
ถึงฟ้า จะร้องทำไมเธอเห็นหน้าน้องกลางละเม
9.15 คะแนน ตามมาติดในอันดับที่ 2 ครับ
กอดหมอนนอน
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบางกะดีจังหวัดปทุมธานีทำคะแนนไว้ได้ 9.1 คะแนน และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่ 10 นั่นก็คือโรงเรียนวัดมโนรมจังหวัดชลบุรี มาเป็นกำลังใจกับพวกเขาพร้อมๆกันเลยครับ
พร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนวัดมโนรมนะคะ จากจังหวัดชลบุรี กับบทเพลงจำปาลืมต้นค่ะ
เดือนห้า หน้าแล้งลมแรงพัดโช มะม่วงไผ่ลมเหมือนคนล่อลวงหัวใจข้ากลวงเหมือนโดนมีดหั่น คิดถึงจำปา นี้หน้าคนบางเดียวกัน เจ้าอย่าเป็นสะใภ้นายพัน หันไปบางกอกไม่บอกสักคำเดือนห้า ผ่านไป นี่มันก็ใกล้เดือนหก อีกไม่ช้า ฝนคงจะตกรดพื้นนาข้าวกล้าชุ่มช่ำเดือนหกปีนี้ ไม่มีแรงจะไถดำเจ้าจำปาทิ้งนาเคยทำทิ้งกำข้าวกล้าไปหาห้องแอร์ ไอ้หนุ่มบ้านนา หน้าตามันดำเหมือนทานผิวคล้ำดำคล้น เพราะงานมันหนักใจแห้ รูปก็ ไม่สวย ไม่เหมือนคนรวยห่มแพร คนบ้านนอกกินจอกกินแหน มีแต่ทางแพ้ช้ำใจช้ำใจ เดือนห้า หน้าแรง ลมแรงพัดโช มะม่วง ยินเสียงคุยกูร้องหารวง เมืองข้าห่วงหาจำปาฝัน ไฟ หอมดอกจำปา โรยรินส่งกลิ่นไปไกล ยิ่งคิดถึงคนที่จากไกลแอบยินร้องไห้ ใต้ต้น จำป
เข้ากันเหมือนกลีบจำปาเลย
โอ้ยน่ารักมาก
โอ้โห
ดีมาก
อ๋อตัวเล็กแนะนำตัวเลยครับลูก
กี่ขวบเนี่ยเอาแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิชัยเตชะสารนะครับเรียนอยู่โรงเรียนวัดมโนรม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 ชื่อเล่นชื่อน้องบีมครับ
อายุ
อายุเท่าไหร่ครับลูก
อายุ 9 ปีครับ
โอ้9 ปีเท่านั้นเอง
9 ปีร้องเพลงเมื่อ35 ปีที่แล้ว
<laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ครับ
อ้าว
นี่ เป็นไง
ทำไมตื่นเต้นรู้สึกยังไงที่ได้มายืนบนเวทีชิงช้าสวรรค์ครับวันนี้
เก่งมากเลย
รู้สึกกดดันแล้วก็ ดีใจด้วยครับ
นี่
อ๋อดีใจ
ไม่ตื่นเต้นครับแต่กดดัน
กดดันละคนดีใจละคนดีใจ
ดีใจเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเด็กเมืองชล เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
แล้วใครสอนร้องเพลงนี้ล่ะครับ
แม่ครับ
อ้าวคุณแม่
คุณแม่เป็นนักร้องเหรอลูก
ครับ
นักร้องยังไงครับนักร้องเหมือน
อ้าว ยังไง
นักร้องแผ่นเสียงนักร้องอาชีพอย่างนี้เหรอคะ
เป็น
เป็นอาชีพครับ
เป็นนักร้องอาชีพ
ต้องคุย
คุณแม่ มาด้วย
คุณแม่ดีกว่า
คุณแม่อยู่ไหนครับ อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ
เอาคุณแม่สวยด้วยอ่ะ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
แหมอย่างนี้จะไม่ฟังเสียงร้องก็คงจะ
คงจะไม่ได้
ยังไงคุณแม่ต้องจัดสักกระเบื้องหนึ่งแล้วครับในวันนี้
เพลงอะไรดีคะ
เอาเพลงของคุณฝนแล้วกันเนาะ
นี
ค่ะ
ชอบมากเลย
่
ใจอ่อนค่ะ ใจอ่อน
เชิญเลยครับ
โอเคค่ะ แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ครับสุดท้ายครับให้บีมขอกำลังใจเลยครับ
พวกเราขอ ให้ ครูฝนแล้วก็ครูเบิร์ตมีความสุขตลอดกาล
จำไว้จ้ะ
มีไหมคะ มีไหมคะตั้งแต่ทำรายการมาเทอมที่4มีใครไหมคะน้อง
อารมณ์เหมือนคู่แต่งงาน
แต่งงานกันเมื่อไหร่ไม่บอกอ่ะ
นี่คือไปงานแต่งกับแม่บ่อยแน่ รดน้ำเลยไหมพี่ฝนคะวันนี้
น่ารักอ่ะ
น้องบีมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ถ้าลูกคอขนาดนี้นะคะ พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยอายเลยนะคะลูก คือแบบว่าเดือนห้าหน้าแล้งโอ้โห ลูกคอเขาเยอะเหลือเกิน
ครับ
อ๋อรู้ตัวไหมครับว่าเป็นคนเป็นขั้นบันไดเลยนี่พี่ฝนทำไม่ได้เห็นไหมทำไม่ได้แต่ว่า
เป็นขั้นบันไดเลยนะ
น้องบีมทำได้แล้วก็ทำได้แบบนุ่มนวลแต่นิดนึง น้องบีมจะต้องเพิ่มพลังปอดตัวเองให้เยอะๆครับน้องบีมอาจจะตัวเล็กเสียงหรือยังไม่ออกมามากเท่าที่ควรนะครับ
ว่ายน้ำหนีว่ายน้ำ
กินข้าวกินนม
เสียงน้องบีมจะบางๆแล้วก็เบาๆจะแผ่วหายไปในตอนท้ายๆนะครับต้องเพิ่มพลังตัวเองให้เยอะๆนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีปัญหาเลยครับน่ารักมากครับ
น่ารัก
ค่ะในเรื่องของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
ครับก็เหมือนเดิมครับในช่วงของประถม contest ไร้ซึ่งขนตาปลอมนะครับก็ไม่มีขนตาเลยดีครับ ท่าเต้นสวยมีลักษณะของความเป็น modern dance นั่นคือท่าที่ใช้เขาเรียกว่า gravity ก็คือแรงโน้มถ่วงกดยกปลายเท้าขึ้นมานะครับท่าน่าจะเป็นท่าหลักของการฝึก modern dance ของทุกคน ก็ทีมนี้ก็แสดงว่ามีการฝึกฝนมาดีนะครับในส่วนของตอนใกล้จบ คือถ้าเป็นกลวิธีในการปิดตัวนักร้องแล้วเปิดตัวออกมาเนี่ยโอเค แต่ในกรณีที่เกิดไปยืนบังนานๆเนี่ยมันไม่ดี นักร้องจะถูกจมไปยิ่งน้องตัวเล็กๆอยู่ด้วยนะครับนอกนั้นก็ดูดีหมดเลยนะครับ
ตัวเล็ก
คือจำปาอาจจะลืมต้นนะ แต่พี่ฝนครูเบิร์ตไม่ลืมทีมวัดมโนรมแน่นอน
โอ้ ย้ำอีกสักนิดนะครับคุณผู้ชมครับจาก 12 โรงเรียนนะครับเราต้องการแค่ 2 โรงเรียนเท่านั้นนะครับที่ทำคะแนนสูงสุดเพื่อเข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอมที่ 4 นะครับ บัลลังก์ที่ 1 นะครับนั่นคือโรงเรียนเทศบาล 1 วัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองนะครับน้องแจ็คนะครับ 9.15 นะครับส่วนบัลลังก์ที่ 2 นะครับอนุบาลเทศบาลตำบลบางกะดีจังหวัดปทุมธานีน้องน้ำหวาน 9.1 ก็ต้องพูดคำนี้ครับที่น่าลุ้นที่สุดคือบัลลังก์ที่ 2 นะลูกนะน้องน้ำหวานนะครับเพราะวันนี้นะครับโรงเรียนวัดมโนรมจังหวัดชลบุรีในบทเพลงจำปาลืมต้น คะแนนนะครับ ขึ้นต้นด้วย 9 ลูก และโรงเรียนวัดมโนรมจังหวัดชลบุรี ทำคะแนนไปได้ 9.07 โอ้ ไม่ผ่าน นิดเดียวเอง โอ้โห อีกนิดเดียวเองก็จะได้ 9.1 แต่นี่ 9.07
สรุปว่าน้องต้องกลับบ้านไป
ขอขอบคุณ ครูฝนแล้วก็ครูเบิร์ตแล้วก็คุณแม่แล้วก็ ที่ส่งผมมารายการชิงช้าสวรรค์ ครั้งนี้ แล้วผมก็ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ เป็นครั้งแรก ครับ
ไปหาแม่ไป ไปหาแม่ไปกันลุง ไป
สำหรับวันนี้ค่ะโรงเรียนวัดมโนรมนะคะจากจังหวัดชลบุรีค่ะรับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน LA มูลค่า 10,000 บาทค่ะเป็นทุนการศึกษาไปเลย
โชคดีโชคดีลูกโชคดีเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยลูก
ไปพักนะลูก
เดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันนะลูกนะ
ถ้าเราแข่งได้อีก วันพรุ่งนี้ เราต้องเรียนหนังสือตามปกติ
เอาละค่ะวันนี้ค่ะน้ำดื่มช้างค่ะได้เห็นถึงความสามารถนะคะของน้องบีมนะคะแล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะคะที่มีความเพียรพยายามความอุตสาหะค่ะแล้วก็ชื่นชมน้องๆมากๆเลยนะคะก็อยากจะให้น้องๆค่ะขยันฝึกซ้อมต่อไปและกลับมาใหม่นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะทางน้ำดื่มช้างนะคะจึงขอมอบทุนการศึกษาให้น้องๆอีก 5,000 บาทเลยค่ะขอบคุณช้างด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
และน้ำดื่มช้างยังได้มอบน้ำดื่มช้างจำนวน 1,000 ขวดให้กับน้องๆจากโรงเรียนวัดมโนรมจากจังหวัดชลบุรีไปด้วยครับเก็บความผิดหวังในวันนี้ไว้เป็นพลังเพื่อมาสู้กันใหม่ในวันข้างหน้านะครับน้องๆและตอนนี้2อันดับแรกของเราก็ยังคงรักษาตำแหน่งไว้อย่างเหนียวแน่นครับท่านผู้ชม ช่วงหน้าเรายังเหลือน้องๆอีกหนึ่งโรงเรียนที่จะมาแข่งขันกันในวันนี้อดใจรอสักครู่แล้วกลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าครับ
เดือนห้าหน้าร้อน อาวรหัวใจเจียนบ้าฟังเสียงเพลงชวนหาจำปา
ดอกจำปาดอกนี้แหมหอมเหลือเกินเป็นกำลังใจให้นะคะ
ที่ทิ้งบ้าน
น้ำดื่มช้าง AJ DVD Home Theater มาม่าโจ๊กครับอร่อยข้นเหมือนโจ๊กสด ยาเพียแคม